ดีนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนครับ อยู่กับช่องลุงไก่หนองแคนครับมื้อนี้พาเดินภูเดินเขาครับผมเดินภูเดินเขาครับ หาปูภูเขาครับผม ไปชมบรรยากาศด้วยกันครับผม ไปกันเลยครับ
เดินป่าพี่น้องมื้อนี้ ไปหาของป่าครับ ไม่รู้จะได้อะไรวันนี้ ไปดูสิได้อย่างนั้นนะครับมื้อนี้ เป็นผู้หา เบิ่งเห็ดเบิ่งอย่างแล้วครับมื้อนี้ พาชมภูชมผา นี่ก็ฮอดมอง วิวงามๆครับ
บรรยากาศดี ยอด ทางขึ้น
ครับนายพรานหยังก้อนละครับ
มากับพรานหลายคน
โอ้ยครับสวยงามครับ ชมป่าชมเขาครับพี่น้องครับ เรื่อยๆครับมื้อนี้ จักสิได้อย่างครับยังบ่ทันได้อย่างอยู่ครับ พออย่าง พลาดพลาดพี่น้องโอ้โหลมได้ง่ายได้ครับแบบนี้
ขาดแล้วน้องคีบเลยโหนอกพื้นเลย
มาหอดภูเบิ่งคือเขาหลงครับพี่น้อง ผู้เฒ่าคนบอกว่า นี่ดีครับ เส้นสีทองทองแดง ผู้เฒ่าคนพาเว้าครับเรียกแมนอยู่แมนนะผมก็ได้ ไม่เห็น นี่แม่ก็คอมเมนต์มาเลยด้วยครับเพื่อเคยเห็นครับ คือเขาหลงครับ หรือว่าหลงเขาเนาะครับ หลายอยู่ด้วยครับ เลาะดงนี่เลาะภู เป็นป่าดงดิบชื้นครับ นี่ คือเขาลง คือเขาลง นี่นะครับพี่น้อง นี่แหละครับ
ระวังเรื่องของเข้าของหน้า
เมื่อนี้คือเป้าหมายเมื่อนี้ก็คือ มาหากระปู ปูภูเขาครับ
โอ้ย
มันกำลังเฮ็ด เหยื่อก็เหยื่อของเหยื่อล่อของเราก็มี โครงไก่นะครับจ่าเนาะ
อันนี้เหยื่อคน
โครงไก่โครงไก่
โครงไก่เนาะโครงไก่พันธุ์เขาเนาะ
คันมีเนื้อมันแห้งแห้งเข้าได้อยู่นี่แต่ว่าเราเซฟงบประมาณ
มีเนื้อเขาดี
ว้ายก็มีเนื้อก็เอาหม้อมาต้มผมแล้ว
นี่ครับเป้าหมาย เอาหมายมื้อนี้กะถ้าเบิ่งน้ำกันนะครับลุ้นน้ำกันว่า มีปูมา กินบ่ครับมื้อนี้เนี่ยล้อครับนี่ ล้อนี่ก็ผ่านแป๊บนะครับนี่ จันแมวนะครับน้ำกันหลายคนครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็เคเตอร์ดัมลินะครับ อันนี้ ผู้นำทางครับคนนี้
เมื่อเปลี่ยนแล้วเด้อมันติดกระแสแล้วเด้อ
บ่ เอาเลยครับ
ติดกระแสแล้วนะ
นี่คือเหยื่อล่อนะครับเมื่อนี้ ถ้าเบิ่งน้ำกันนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับมาถึงที่พักกะเที่ยงพอดีครับ เอาก็สิหา นี่อยู่ในกินเที่ยงนะครับ มาซิดเอาปูครับใส่ โครงไก่ครับนี่โครงไก่ซิดครับ กินแล้วครับผม กินแล้วครับดึงเลยครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ นี่ครับผม ตัวใหญ่มากเลยครับหาแนวกินเที่ยงครับผม ปูภูเขาครับปูคายนั่นเองครับ ฤดูกาลนี้เขาก็กินได้เนาะครับ เพราะว่าเพิ่น เบิดฤดูกาลว่างไข่เพิ่นแล้วครับ กินได้ครับผม เขากินเยอะครับ กินโครงไก่ครับ นี่ครับพี่น้อง ปูไข่ ตัวไฟครับนี่ ใหญ่ครับใหญ่มากเลยครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง วันนี้ก็ บรรยากาศตั้งแคมป์ครับอาหารที่เขากัด หลายอันหลายแนวครับ นี่ครับ กินแบบ หาได้อะไรก็กินอันนั้นครับแบบลูก
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ลงวังอาทิตย์หนึงยัง
ทุ่งครับ นอกจานเนาะ
ไม่ติดเข่าได้เลยมันไม่ต้องเข่าปูขาว
ไม่ต้องครับผม โอ้เขาแบบสุดยอดเลยครับมาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยงน้ำกันครับ ข้าวป่านะครับ บรรยากาศ ลมลื่น
มาดูจานไหม
ภูเขา
ไว้หันขนาด
มาเด้อมาเด้อทางนั้นมาเด้อ ภูเขาลำเนาใคร มาได้พี่น้องกินข้าวร่วมกันครับ แซ่บๆมื้อนี้ อาหารเข้ากับมี ปูครับ น้องปูเหมือนเดิม ครับ โอ้ยเป็นตาแซ่บครับผู้ใดกินก็ได้หิวแล้วครับเนาะ <laughs> บายแล้วครับ
หาเสียงเมียงกับหาเสียงเมียง
<laughs> บายครับพี่น้องครับขอบคุณครับครับหลังจากที่เราเสียบโครงไก่ไว้นะครับนี่ไม่ปีงไว้แล้ว เราก็มาหยามนะครับกลางคืน กลางคืนท่านได้ค้ำเลยนะครับ นี่ครับดูเขาครับ ปูครับกินเหยื่อแล้วครับ เราก็จับเลยครับ นี่ ครับ ตัวงามๆเลยครับเนี่ย ครับผม การปูกลางคืนครับผม กลางคืนกับการครับกลางเว้นกับการครับมาได้ง่ายครับนี่ครับตัวนึงครับโอ้ย โอ้ยเจอไปเลยพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ก็ได้ ครับครับนะครับนี่ครับ ใหญ่เติบครับตัวนี้ โอ้ ครับมันหน่อยนี่ก็เห็นนี่ครับตัวนี้ครับ ใหญ่เติบครับตัวนี้ก็ได้ปุ๊บปุ๊บโอ้ย นี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับผม ปู มีขนนะครับปูชนิดนี้ เห็นเลยครับพี่น้องตัวนี้ไหม กินกล้ามไปเลยนะครับ โอ้หันกัดมือเนาะพี่น้องเอาก็ได้ครับ นี่แหละครับน้ำแรงกับซ้ำนี่แหละครับ ได้โลนึงครับ กับปู ขอบคุณครับผม
ครับผมวันนี้ผลงานก็ได้ประมาณนี้นะครับผมหาปู ภูเขาครับผม เดินทางประมาณจัก10 กิโลเนาะพี่น้องเนาะไปกลับก็20 กิโลครับผม ประมาณนี้เนาะครับผม อันนี้ก็ใส่ปลาครับขิงปลาครับผม ของ แล้วอยู่ในกินอีสานบ้านเฮาครับผม นี่ครับผลงานวันนี้ครับ ปูบ้านเฮาครับผม ปูภูเขาครับผม นี่ก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับผมหนทางอีหุทาอยู่บ้านครับ นี่ครับพรานใหญ่ของเรานี่ครับผู้นำทางครับผม ประมาณนี้แหละครับผมวันนี้ก็ ขอบคุญพี่น้องสุขุสุคนครับ ที่กดติดตามที่รับชมครับผม ฝากช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับลุงไก่น้องแคนครับผมขอบคุณครับ